สวัสดีครับพบกับผมช่องกิติพลกลัดแป้น KTP KP นะครับก็ วันนี้ก็เข้ามาดู ผักสวนครัวนะครับ ว่า ตอนนี้ สภาพเป็นยังไงนะครับ ก็ช่วงนี้ อากาศร้อนนะครับ ก็รดน้ำทั้งเช้าทั้งเย็นนะครับ ก็ดูกันได้เลยนะครับ ก็จะมีต้นมะเขือนะครับพริก นะครับ ก็ มะเขือยาวติดลูกแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ เก็บกินไปบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็น ผักสวนครัวทดลองนะครับ ก็อยู่แบบพอเพียงนะครับ ก็ ส่วนจุดนี้ก็จะเป็นต้นมัน นะครับ ต้นมันห้านาทีนะครับ ก็ตอนนี้อายุประมาณห้าเดือนนะครับ ก็ ต้นก็ใหญ่ขึ้นนะครับก็ตอนนี้อายุ ห้าเดือนนะครับต้นมัน พันห้านาทีนะครับ ก็ ไว้สำหรับ เชื่อมนะครับ สำหรับกินหัวนะครับเชื่อม ก็จะมี ต้นมะเขือเทศนะครับลูกมะเขือเทศนะครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าใบมันเหี่ยวแห้งนะครับก็เป็น อากาศร้อนหรือเปล่านะครับเป็นเพราะอากาศร้อนหรือเปล่านะครับ ก็มะเขือเทศก็ลูกดกนะครับ ก็อันไหนลูกสีแดง เราก็เก็บ ไปบ้างแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นมะเขือนะครับ มะเขือเปราะ เอาไว้ กินกับน้ำพริกนะครับน้ำพริกสับหรือปลาร้าสับนะครับ ก็อร่อยดีนะครับ ก็ส่วนจุดนี้จะเป็นต้นถั่วพูนะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็น ต้นถั่วพูนะครับ ก็เราได้เก็บกินไปบ้างแล้วนะครับ ส่วนจุดนี้ก็จะเป็นกระท่อมนะครับ เมื่อก่อนนะครับก็ ทำไว้สำหรับให้แม่ นั่งเล่นนะครับนั่งทำงานนะครับ ก็ ปัจจุบันนี้ก็ เป็นที่เก็บของนะครับเครื่องมือเครื่องใช้ผักสวนครัวนะครับจอบ นะครับแล้วก็เป็นที่ วางกระถาง ต้นกล้านะครับ ที่เพาะปลูก ผักสวนครัวนะครับเช่นคะน้า นะครับ แล้วก็ต้นหอมนะครับ ก็บริเวณนี้ก็จะเป็น พื้นที่หลังบ้านนะครับ เป็นพื้นที่หลังบ้านเวลาว่างนะครับทำกิจกรรม นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับก็พาดู ผักสวนครัวนะครับ ส่วน ตรงนี้นะครับก็ ฝนตกลงมานะครับก็ทำให้ ต้นมะขามเทศนะครับกิ่ง ก้านต้นมะขามเทศนะครับคือได้หักลงมานะครับเสียหายหมดนะครับ ก็ช่วงนี้หน้าร้อนนะครับ ก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันให้ดีด้วยนะครับหน้าร้อน ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชมนะครับขอบคุณนะครับก็ เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ